สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับพ่อพันธุ์นะครับดาวรุ่งนะครับตอนนี้กำลัง เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับคือลูกชายเจ้าพายุนะครับ พายุโกเซมฟาร์มนะครับ ก็เป็นพายุเซนทอร์นะครับ เทาปาทานนะครับเป็นสายก็คือพายุ บวกกับเซนทอร์ เทาปาทานของประธานเหนือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเตะทั้งสายเลยนะครับตัวนี้ ไล่ไปตั้งแต่พายุเซนทอร์แล้วก็เทาปาทานนะครับเป็นสายเตะ เงินล้านทั้งสายเลยนะครับสายเลือดดีมากนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับ อายุก็ประมาณสัก 7-8 เดือนได้นะครับตอนนี้ ก็ ช่วงนี้ก็ กำลังรออายุอยู่นะครับรออายุรอขนปีกนิดหน่อยนะครับ เตะไปแล้วนะครับตอนนี้ แข้งหน้าอัตโนมัตินะครับ ไม่ต่างอะไรจากพายุเลยครับตอนนี้ ก็มีความบ้าตีมากนะครับ เติมตลอดนะครับ สำหรับคลิปเนี่ยสำหรับคลิปของตัวนี้เนี่ยผมขอเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงชนอยู่รออายุแล้วจะเลี้ยงชนนะครับในช่วงที่รออายุตอนนี้นะครับ ก็ว่าจะผสมไว้นะครับ ว่าจะผสมไว้ขายว่าจะผสมไว้ทำโปรโมชั่นลูกไก่ตัวละพันเนาะเป็นลูกเขาเนี่ยสายเลือดดีๆเนี่ยลูกไก่ตัวละพันสายแข้งหน้านะครับส่วน ตัวเมียที่จะเอามาใส่กับตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวก แดงสปริงบวกขาว DL นะครับหรือว่าเหินฟ้าบวกขาว DL ประมาณนี้ครับ อย่างแดงสปริงเนี่ย ก็จะเป็นสาย ของลุงหมีนะครับแต่ว่าผมคัดเรื่องเป็นไก่แข้งหน้าตัวที่แข้งหน้ามาก็จะเป็นสายพวกนินจาแจ้ลำบงพวกนี้นะครับ ก็ ส่วนขาว DL เนี่ยทำไมถึงเน้นว่าขาว DL ใช่ไหมขาว DL เนี่ยเป็นโกเซมนะครับก็จะเป็น โยคิรีปินเพชรมังกรดำมนดำนะครับสำหรับแม่ขาว DL นะครับ ก็แข้งลึกกระดูกดีนะครับจิตใจดีเหนียวเหนียวนะครับ ก็ต้องเติมพวกนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนเหินฟ้าเนี่ยเหินฟ้าก็จะเป็น ลูกครึ่งพม่าง่อนนะครับพ่อของเหินฟ้าเนี่ยเป็นง่อนร้อยนะครับง่อนร้อย CP นะครับส่วนแม่นี่เป็นพม่านะครับ ก็มาใส่กับแม่ขาว DL นะครับ ก็สำหรับตัวเมียที่จะเข้ากับตัวเนี้ย จะมีก็คือเห็นเตะกันหมดแล้วนะครับอย่างเหินฟ้าบวกขาว DL เนี่ยก็ ล่าสุดก็เพิ่งไปไล่แข็งชนะ13นาทีมานะครับก็ตีชนะอันเดียวเลยนะครับแข้งลึกมากนะครับ ส่วนแดงสปริงกับขาว DL เนี่ยยังไม่ อายุยังไม่ได้นะครับแต่ว่าเห็นเตะแล้วนะครับเป็นไก่แข้งหน้าดีแล้วก็เหลี่ยมดี เหลี่ยมไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเป็นเหลี่ยมไก่เหลี่ยมแข้งหน้าจัด แข้งลึกครับ ก็เน้นแข้งลึกๆเลยนะครับ ก็เลยเนี่ยที่นำเข้าตัวนี้มาก็นำเข้ามาตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วครับก็เป็นราคาหลักเป็นหมื่นได้นะ เนี่ยก็แนะนำเข้ามาเพื่อที่จะเติมแข้งหน้าให้มันเป็นแข้งหน้าที่จะ ทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับไม่ใช่แข้งหน้าป้องกันตัวนะครับเป็นทำร้ายเลยนะครับ เดินยัดเดินยัดเลยนะครับแล้วก็ถ้าถอยก็ถอยยัดถอยยัดเหมือนกันครับ ชุดนี้นะครับก็ในช่วงที่รออายุอยู่ ผมว่าจะเอา ทำลูกไก่ตัวละพันนะครับ ทำลูกไก่ตัวละพันเนาะ ในช่วงที่รออายุสัก 2-3 เดือนเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะทำลูกไก่ตัวละพันขึ้นมานะครับถ้าใครอยากได้ก็ สั่งจองได้นะครับทางแอปฟ้านะครับแอปฟ้าก็ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Dream Land นะครับฟาร์มสองพี่น้องเอ้ย Dream Land ฟาร์มไก่ชนนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ใครอยากดูคลิป อย่างตัวเมียเนี่ยอย่างคู่เกิดตัวเมียต่างๆเนี่ยใครอยากดูคลิปเหินฟ้าอยากดูคลิปตัวไหนต่างๆเนี่ย ก็เข้าไปดูในแอปฟ้านะครับ ก็พิมพ์ Dream Land นะครับฟาร์มไก่ชนนะครับเข้าไปดูนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เรื่องแข้งหน้าจะจัดแล้วก็มีเรื่องคอมเมนต์ มีแข้งหน้าจะจัดเรื่องคอมเมนต์แล้วก็ตีลึกเนี่ยก็ต้องเป็นแดงสปริงขาว DL นะครับส่วนถ้าใครอยากได้ กระดูกดีนะครับเจ็บเจ็บตีลึกๆเลยเนี่ย ก็ต้องเป็นเหินฟ้าบวกขาว DL นะครับก็จะเป็นไก่ที่จะลอยสูงลอยโตขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนจะเป็นแดงสปริงเนี่ย